สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นและก็น่าสนใจเนี่ยเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่านะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ OMK Podcast กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคิมแชยอนนะครับจากวง Kep1er นั่นเองที่ตอนนี้นะครับกำลังมีประเด็นเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ของแชฮยอนนะครับที่มีลักษณะเนี่ยคล้ายกับไอรีนจากวงรุ่นพี่อย่าง Red Velvet มากๆเลยนะครับหลังจากที่ได้มีการไลฟ์นะครับของทาง Kep1er เนี่ยเกิดขึ้นนะครับแฟนคลับหลายๆคนก็ได้มีการเข้าไปดูนะครับสาวๆเนี่ยออกมาไลฟ์พบปะกับแฟนๆและหลังจากที่มีการไลฟ์เสร็จสิ้นลงนะครับเหล่าชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างได้มีการตั้งกระทู้ขึ้นมานะครับแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับแชฮยอนนะครับหนึ่งในสมาชิกจากวง Kep1er ที่มีหน้าตาคล้ายกับรุ่นพี่อย่างไอรีน Red Velvet นะครับชาวเน็ตหลายๆคนก็ได้มีการนำภาพของทั้งสองนะครับมาประกบคู่กันแล้วก็บอกถึงเรื่องราวของลักษณะที่คล้ายกันมากๆของไอรีนแล้วก็แชฮยอนนะครับในส่วนของหน้าตาของทั้งคู่ว่ามองเผินๆเนี่ยคล้ายๆกับเป็นคนคนเดียวกันเลยมีมุมของใบหน้าเนี่ยที่สื่อให้เห็นว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นพี่สาวน้องสาวหรือแม้กระทั่งฝาแฝดกันเลยนะครับหลังจากที่มีกระทู้แนวๆนี้ออกมานะครับเหล่าแฟนคลับของ Kep1er เนี่ยก็ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเป็นความคิดที่คล้ายกันเลยบางมุมเนี่ยไอรีนแล้วก็แชฮยอนเนี่ยมีใบหน้าที่คล้ายกันมากๆบางคนก็ยังบอกนะครับว่าการแต่งตัวลุคนี้ที่สไตลิสต์จัดให้แชฮยอนเนี่ยเมื่อแต่ง finish look ออกมาแล้วเนี่ยมองเผินๆค่อนข้างที่จะเหมือนรุ่นพี่เบจูยอนหรือว่าไอรีนจาก Red Velvet มากๆเลยสองคนนี้มีบุคลิกการพูดการแสดงการขยับร่างกายการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆแฟนคลับของไอรีนก็ยังมีมาคอมเมนต์นะครับว่าแชฮยอนเนี่ยมีลักษณะรูปร่างแล้วก็หน้าตาคล้ายกับไอรีนช่วงที่กำลังเดบิวต์ใหม่ๆในเพลง Happiness เลยนะครับจากที่เราได้เข้าไปดูเนี่ยก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าทั้งสองเนี่ยมีใบหน้าที่ค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะตอนทำหน้านิ่งหรือลักษณะตอนที่กำลังยิ้มตอนพูดเนี่ยก็คล้ายๆกันมากเลยนะครับแฟนคลับเนี่ยก็ต่างออกมาแซวว่านี่แหละคือสายเลือดจากทาง SM นะครับไม่ว่าจะเป็นความ visual หน้าตาและก็ลักษณะต่างๆนะครับมันคือสายเลือดของ visual จาก SM นะครับอันนี้เราก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับเพราะว่าไอรีนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น visual ตัวหลักของ SM ใน gen ใหม่เลยนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่แฟนคลับเนี่ยจะชื่นชมแชฮยอนในเรื่องของความ visual ที่มีสไตล์ของ SM สูงมากๆนะครับหลังจากนี้เราก็คิดว่าเมื่อทั้งคู่เนี่ยได้ไปเจอกันบนเวทีเนี่ยก็อาจจะมีโมเมนต์ที่เหล่าแฟนคลับนะครับต่างนำมาตั้งกระทู้กันแน่นอนเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเหมือนกันของแชฮยอนและก็ไอรีนนะครับมารอดูกันนะครับว่างานประกาศรางวัลปลายปีนี้นะครับ สาวๆทั้งสองคนเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกันไหมและจะมีโอกาสได้ยืนร่วมเฟรมเดียวกันหรือเปล่านะครับเราคิดว่าถ้าทั้งสองเนี่ยได้ยืนร่วมเฟรมเดียวกันเนี่ยจะต้องเป็นกระแสออกมากันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับภาพลักษณ์ของทั้งคู่เนี่ยที่มีการคล้ายกันมากๆนะครับยิ่งถ้าอยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ยจะต้องมีการพูดถึงกันเป็นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแชฮยอนจาก Kep1er แล้วก็ไอรีนจาก Red Velvet นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ทางชาวเน็ตเนี่ยได้มีการตั้งคำถามตั้งกระทู้กันขึ้นมาเกี่ยวกับความเหมือนกันของไอรีนแล้วก็แชฮยอนนะครับในเรื่องของหน้าตาแล้วก็ลักษณะภาพลักษณ์ต่างๆนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นว่าทั้งสองเนี่ยเหมือนกันจริงหรือเปล่ามีมุมไหนของแชฮยอนที่คล้ายกับไอรีนนะครับหรือว่ามีศิลปินคนไหนอีกที่มีหน้าตาคล้ายๆกันกับแชฮยอนแล้วก็ไอรีนเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับOMK Podcast ด้วยนะครับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ